สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่อง ไม่จำเป็นต้องเจรจาจากพระธรรมเนหะมีย์บทที่6ข้อที่1ถึงข้อที่9
พระธรรมเนหะมีย์บทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 9 อยู่มาเมื่อมีรายงานให้สันบาลัต โทบีอาห์ และเกเชมชาวอาหรับ กับศัตรูอื่นๆของเราทั้งหลาย ทราบว่าข้าพเจ้าได้ก่อกำแพง และไม่มีช่องโหว่เหลืออยู่ แม้ว่าจนวันนั้นข้าพเจ้ายังไม่ได้ตั้งบานประตูที่ประตูเมือง สันบาลัตกับเกเชมใช้ให้มาหาข้าพเจ้าว่า ขอเชิญมาพบกันในชนบทแห่งหนึ่งในที่ราบโอโน แต่เขาทั้งหลายเจตนาจะทำอันตรายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ใช้ผู้สื่อสารไปหาเขาว่า ข้าพเจ้ากำลังทำงานใหญ่ลงมาไม่ได้ ทำไมจะให้หยุดงานเสียในขณะที่ข้าพเจ้าทิ้งงานลงมาหาท่าน แล้วเขาใช้ให้มาหาข้าพเจ้าอย่างนี้4 ครั้ง ข้าพเจ้าก็ตอบเขาไปทำนองเดียวกัน สันบาลัตได้ส่งคนของท่านมาหาข้าพเจ้าในทำนองเดียวกันเป็นครั้งที่5 ถือจดหมายเปิดผนึกมา ในนั้นมีเขียนไว้ว่า เขากล่าวกันในท่ามกลางประชาชาติทั้งหลาย และเกเชมก็กล่าวด้วยว่า ท่านและพวกยิวเจตนาจะกบฏ เหตุนั้นแหละ ท่านจึงสร้างกำแพง และท่านปรารถนาจะเป็นพระราชาตามถ้อยคำนี้ และท่านได้แต่งตั้งผู้เผยพระวจนะไว้ให้ป่าวร้องเกี่ยวกับตัวท่านในเยรูซาเล็มว่า มีพระราชาในยูดาห์ บัดนี้จะได้รายงานให้พระราชาทรงทราบตามถ้อยคำเหล่านี้ เหตุฉะนั้นขอเชิญท่านมาหารือด้วยกัน แล้วข้าพเจ้าก็ใช้ให้ไปหาเขากล่าวว่า สิ่งที่ท่านกล่าวมานั้นเราไม่ได้กระทำกันเลย ท่านเสกสรรขึ้นตามใจของท่านเอง เพราะเขาทั้งหลายต้องการที่จะให้เราตกใจ คิดว่ามือของเขาจะผละจากงานไปเสีย และงานจะได้ไม่สำเร็จ แต่ข้าแต่พระเจ้า บัดนี้ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังมือของข้าพระองค์
สงครามจิตวิทยานะครับตอนนี้เป็นเรื่องของสงครามจิตวิทยา เมื่อสันบาลัต โทบีอาพรรคพวก นะเห็นว่าการงานการซ่อมแซมกำแพงรุดหน้าไปดี นะก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจ นะครับ ก็ ทำสงครามจิตวิทยา คือมีจดหมายไปถึง <coughs> ในเจรจาพูดคุยกัน <coughs> พร้อมกับการกล่าวร้าย ว่าท่านกำลังทำผิดนะทำผิดกฎหมาย ท่านกำลังจะกบฏนะอะไรต่างๆพวกนี้ เพื่อทำให้เกิดความหวาดหวั่น ทำให้เกิดความกลัว นั้นถ้าคนไม่เข้าใจนะก็อาจจะต้องไปคุยกับเขา แต่สถานการณ์แบบนี้เนี่ยมีรู้ดีว่า <coughs> ไม่จำเป็นต้องเจรจา ไม่จำเป็นต้องพูดคุยถามว่าทำไมจึงไม่เจรจา ทำไมไม่พูดคุยเพราะบางทีในความรู้สึกของคนทั่วไปว่ามันมีปัญหากันก็คุยกันสิจะได้เกิดความเข้าใจกัน อันนั้นหมายว่าเมื่อมีความเข้าใจผิด นะครับ ก็สามารถควรทำ <coughs> เพื่อไม่ให้เรื่องบานปลาย แต่ว่าสิ่งที่สันบาลัตทำโทบีอาทำ ไม่ได้เพราะว่าอยากจะเจรจา นะแต่อยากจะกล่าวโทษ และให้รู้ว่าตัวเองผิดฉะนั้นต้องมาขอความร่วมไม้ร่วมมือกับฉัน เพื่อเธอสามารถทำไปได้แต่จริงๆจะได้ทำหรือเปล่าไม่รู้เพราะเจตนาของคนพวกนี้ตั้งแต่แรกเลยไม่ต้องการให้ทำนะฮะอันนั้นคือสิ่งสำคัญเพราะมีความกลัวเหมือนกันฉะนั้นทำไมเนหมี <coughs> จึงตัดสินใจไม่เจรจา เหตุผลแรกเลย คือเนหมีรู้เท่าทันเจตนารมณ์ของเขา ในการขอพบเจรจา <coughs> ไม่ใช่เป็นการขอพบเจรจาเพื่อสร้างสันติ แต่เป็นการขอพบเจรจาเพื่อต้องการปรับโทษ นะเพราะมีคำกล่าวหาลงมาในที่นี้ด้วยใช่ไหมอันนั้นคือสิ่งสำคัญ นั้นสิ่งที่เนมีรู้เท่าทันความคิดนี้ก็ถือว่าการไปเจรจาไม่ได้ช่วยอะไร นะการเจรจามีแต่เสียเปรียบ นะการเจรจามีแต่เป็นเหตุทำให้อะไร ต้องเสียเวลากับการทำงานที่เป็นอยู่ นั้นสิ่งที่เนมีรู้ว่าการที่เขาไม่มีความจริงใจ การที่จะละงานไปเนี่ย <coughs> ไปคุยเจรจาก็เสียเวลาเปล่าไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีธงอยู่แล้วความหมายหมายความว่าเขามีธงอยู่แล้วว่า <coughs> ต้องการอะไรแบบไหนอย่างไรฉะนั้นเนมีรู้เท่าทันเช่นเดียวกันในชีวิตของเราแต่ละครั้งแต่ละคราวมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย อะไรควรเจรจาและอะไรไม่ควรเจรจาก็ต้องแยกแยะให้ดีถ้าเราแยกแยะไม่ดีเราก็อาจจะพลาดไปจากน้ำพระทัยพระเจ้าปัญหาสำคัญคือพลาดไปจากน้ำพระทัยพระเจ้าไม่ใช่เพราะว่าเราหยิ่งไม่เพราะว่าเราอวดตัวหรือว่าเราแข็งกร้าวแต่เรารู้ว่าอะไรคือน้ำพระทัยพระเจ้านั่นมาเป็นที่มาของความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ <coughs> เนหะมีย์รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ไม่รู้ ทำเพราะอะไร นะฮะ มาที่นี่เพราะอะไร ทั้งหมดเนี่ยเนหะมีย์มีความมั่นใจในตัวของเขาเองว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไร เมื่อเรามีความมั่นใจไม่ผิดอะไร ทำไมต้องไปเจรจาคนพยายามกล่าวหาว่าเราทำผิด <coughs> เพราะคนเหล่านี้ <coughs> ต่อให้เราแก้ตัวแบบไหนเขาก็ไม่ฟังเรา เพราะเขาปักใจฟันธงเรียกว่าเราผิด สิ่งที่เราต้องทำคือยอมรับความผิดซึ่งก็เป็นปัญหาไงอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนหะมีย์ก็ไม่ยอม <coughs> ในส่วนนี้เพราะว่าอันนี้คือเพราะเขามาโดยความถูกต้องกษัตริย์เป็นคนอนุญาต กษัตริย์มีหนังสือมาถึงหัวเมืองต่างๆกษัตริย์มีหนังสือให้บรรดาข้าราชการทั้งหลายแหละให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับเนหะมีย์ในการมาสร้างกำแพง นะฮะอันนี้คือสิ่งที่มีความมั่นใจถ้าเรามีความมั่นใจถูกต้องเนี่ยอะไรที่มาขอการเจรจาไม่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องเจรจาด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่หนุนใจทั้งหลายให้มองเห็นภาพว่าในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยในแต่ละครั้งแต่ละคราเนี่ยนะฮะเรากำลังก้าวไปสู่ข้างหน้าตามน้ำพระทัยพระเจ้าผมขอเน้นย้ำว่าตามน้ำพระทัยพระเจ้าให้เรามั่นใจในสิ่งนั้นและก็กระทำให้ดีสุดเท่าที่ทำได้ใครก็ตามแต่ที่มากล่าวหาเราหรือปรับโทษเราหรือบอกว่าคุณกำลังทำผิดนะคุณกำลังทำไม่ถูกต้องนะก็จะไปฟังเขา นะฮะเพราะคนนั้นไม่มีเจตนาดีกับเรา ถ้าเขามีเจตนาดีกับเราเนี่ยเขาไม่ต้องเรียกเราไปหาเราไปหาเขา เขาต้องมาหาเรามาพูดมาคุยถามไถ่เป็นไงแบบไหนอย่างไรอันนี้น่าจะคุยด้วยแต่ถ้าทำตัวเหมือนเจ้าเหนือเป็นคนที่มีอำนาจแล้วเรียกคนไปหาเนี่ยอันนี้ถือไม่ใช่นั้นขอให้เรามั่นใจในการทรงนำพระเจ้าที่มีต่อเราขอให้มั่นใจว่าสิ่งเราทำเราทำถูกต้องตามกติกาตามกฎหมายที่มีอยู่ถ้าเรามีความมั่นใจนั้นใครก็ตามแต่ที่มาขอเจรจากับเราบนฐานที่ความไม่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องเจรจานั่นคือสิ่งสำคัญที่มองเห็น <coughs> ชีวิตของคริสเตียนเราอย่าไปเจรจากับมารซาตานเราอย่าเจรจากับสิ่งชั่วร้ายเราอย่าเข้าไปมีส่วนกับสิ่งต่างนั้นเพื่อจะให้ทุกอย่างราบรื่นเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสิ่งต่างนั้นไม่ต้องการให้เราทำสิ่งนั้นนั่นก็หนุนใจทั้งหลายที่นี้นะครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรเจรจาอะไรไม่ควรเจรจาก็ขึ้นว่าเราต้องอ่าน ใจตรงข้ามให้ออกว่าเขามีเจตนาอะไรสองเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นเราทำอยู่ว่าเราทำถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้านะทำถูกต้องตามกรอบตามระเบียบทุกอย่างถ้าเรามีความมั่นใจงี้จะไม่จำเป็นต้องเจรจาเราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณในความรักของพระองค์ขอพระเจ้าทรงเจิมทรงนำอวยพรในครับหลายในการที่ก้าวไปเดินกับพระองค์ด้วยความมั่นใจเพราะว่าพระเจ้าทรงใช้พระเจ้าทรงนำพระเจ้าอวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เมื่อมีใครพยายามพูดว่าท่านทำผิดทั้งๆ ที่ท่านทำถูก ท่านจะตอบสนองอย่างไร
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ รู้เท่าทันยึดมั่นในสิ่งถูกต้อง มุ่งหน้าสู่เป้าหมายเราจะพบกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ